อยู่กับก๋ง ตอนที่สิบห้า ลำดวนและน้ำตาของหยก เที่ยงวันนี้ ลำดวนไม่กลับไปกินข้าวกลางวัน ที่กระท่อมริมบึงท้ายวัดของเธออย่างเคย เพราะเธอมีข้าวต้มผัดมาด้วยสองมัด แทนข้าวกลางวันได้อย่างดี ฉันชวนเธอนั่งกินข้าวกับฉันที่โต๊ะเรียนในห้องลำดวนไม่ยอมกินข้าวที่ฉันจะแบ่งให้ แต่เธอกลับให้ข้าวต้มผัดแก่ฉันกลีบหนึ่ง เมื่อวานแม่ไปช่วยงานบวชนาคที่บ้านทิดอ่ำ เหลือจากใส่บาตรมา ลำดวนบอก พลางแกะใบตองที่ห่อข้าวต้มออก แล้วกัดกินอย่างเอร็ดอร่อย ฉันก็ขอบเหมือนกันข้าวต้มผัด แต่นานๆจะได้กินสักครั้ง ส่วนมากพวกเพื่อนที่เป็นลูกศิษย์พระเอามาให้ ฉันนึกถึงเรื่องต้นไม้ ที่จะต้องไปปลูกให้คุณนายทองห่อขึ้นมาได้ จึงถามลำดวนว่า เดี๋ยวนี้ที่บ้านยังมีต้นไม้ดอกไม้แยะไหม เธอพยักหน้า แล้วถามเสียงคับปาก หยกจะทำไม อยากจะขอแบ่งบ้าง เอาไปปลูกที่ไหนล่ะ ที่หลังห้องแถวหรือ ฉันส่ายหน้า แล้วก็เล่าเรื่องราวให้เธอฟังตามที่เป็นจริง ลำดวนยิ้มแย้มเมื่อเข้าใจเรื่องดีแล้ว ถามออกมาตรงๆว่า แล้วจะเอาเมื่อไหร่ เย็นนี้เลยหรือเปล่า เปล่า แต่ไปดูไว้ก่อนได้ไหมล่ะ จะได้รู้ว่าได้อะไรแล้วมั่ง ขาดอะไรมั่ง จะได้เตรียมขอคนอื่นอีก เอาซี่ เย็นนี้ไปเลือกดูไว้ก็ได้ เลิกเรียนแล้วไปด้วยกัน ฉันเคยไปที่กระท่อมของลำดวนหลายครั้งแล้ว มีต้นไม้ดอกไม้ต่างๆอยู่รอบบ้าน แต่ปลูกไม่เป็นระเบียบอะไร บางทีมันก็ขึ้นแซมกอของมันเองตามธรรมชาติ เมื่อดอกแก่ร่วงหล่นลงดิน ได้ความชุ่มชื้นเข้าก็งอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีก ลุงแก้ว ป้าแดง พ่อแม่ของลำดวนก็ใจดีมาก เป็นชาวนา ว่างงานนาก็ออกหาปลาหาผักไปตามหนองน้ำทั้งวัน พี่ๆมีหลายคน ต่างก็ขยันขันแข็งทั้งนั้น เธอเป็นลูกคนเล็ก ฉันเคยมีเรื่องฉกรรจ์ที่สุดครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้เองเมื่อปีที่แล้ว ลำดวนเกี่ยวข้องด้วย และเป็นแผลที่ฉันจำติดตรึงไว้ในหัวใจ มันเป็นชัยชนะที่ฉันต้องแลกด้วยน้ำตา ลำดวนเป็นเพื่อนเล่นเพื่อนเรียนของฉัน มาตั้งแต่เข้าชั้นประถมปีที่หนึ่ง เมื่อปีที่แล้วเราก็เรียนห้องเดียวกัน ชั้นประถมปีที่สาม นั่งโต๊ะคู่กันเหมือนกับปีนี้ เช้าวันนั้นลำดวนยังทำการบ้านไม่เสร็จ จึงมานั่งทำต่อที่โต๊ะเรียนของเธออย่างรีบเร่ง เพราะต้องส่งครูตอนเช้านี้ ถ้าส่งไม่ทันจะต้องถูกทำโทษ ฉันมารู้ภายหลังว่าที่เธอทำการบ้านไม่เสร็จ เพราะเมื่อคืนพ่อถูกงูกัดตอนไปกู้เบ็ดที่ริมบึง ต้องช่วยกันพาเข้าไปที่ร้านหมอในตลาด แล้วก็วุ่นวุ่นกันอยู่จนดึกกว่าจะปลอดภัย จึงไม่ได้ทำการบ้าน เมื่อฉันหิ้วกระเป๋าเดินเข้าห้องเรียน ที่นั่งของฉันซึ่งอยู่ติดกับลำดวน มีสมเกียรติลูกชายศึกษาธิการอำเภอนั่งวางก้ามอยู่ และกำลังเย้าแหย่รบกวนการทำการบ้านของลำดวนอยู่ ฉันเดินเข้าไปที่หน้าโต๊ะขอให้ลุกขึ้น เพื่อฉันจะได้จัดกระเป๋าและอับข้าวเข้าลิ้นชักโต๊ะให้เรียบร้อย เพราะโรงเรียนจะเข้าอยู่แล้ว สมเกียรติตอบอย่างวางเขื่องว่า ในโรงเรียนนี้กูจะนั่งตรงไหนก็ได้ พ่อกูเป็นศึกษา ใหญ่กว่าครูใหญ่อีกโว้ย กูจะนั่งบนหัวมึงก็ได้ ไอ้หยก แล้วเขาก็หันไปกระเซ้าเย้าแหย่ลำดวน ทำเป็นไม่แยแสฉัน ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของที่นั่งที่เขาถือวิสาสยึดครอง จะด้วยบังเอิญหรือเจตนาก็ไม่รู้ได้ สมเกียรติเอาศอกของเขา กระแทกต้นแขนของลำดวนเล่น ลำดวนกำลังจิ้มปากกาคอแร้งสีแดงคาอยู่ในขวดหมึกพอดี ขวดหมึกล้มหกกระจายรถสมุดทำเลข และกระเซ็นเปื้อนเสื้อของเธอหลายจุดใหญ่ เธอร้องไห้โฮ ฉันจ้องหน้าสมเกียรติด้วยความเจ็บร้อนแทนลำดวน มองหาพ่อมึงหรือไงวะ ไอ้เฮี้ยหยก มันหันมากราดเกรี้ยวใส่หน้าฉันอย่างพาล แทนที่จะสำนึกต่อความผิดของตัวที่ก่อขึ้น ฉันไม่ต่อล้อต่อเถียง รีบเดินไปที่หน้าประตูห้องเรียน หยิบผ้าขี้ริ้วถูพื้นห้อง มาซับรอยหมึกบนสมุด และเช็ดโต๊ะให้ลำดวน ที่เอาแต่ร้องไห้อยู่อย่างน่าสงสาร สมเกียรติเอื้อมมือมากระชากผ้าขี้ริ้วในมือฉันอย่างแรง จนฉันหน้าขมำ อีลำดวนเป็นแม่มึงหรือ ไอ้เฮี้ยหยก ฉันหน้ามืดยืดขึ้นทันที ตวัดผ้าขี้ริ้วกลับมา ปลายผ้าฟาดเข้าที่แก้มของมันพอดี เสียงดังผับ มันลุกพรวดขึ้นมา ปราดออกจากโต๊ะทะยานใส่ฉัน ทั้งหมัดทั้งตีน ฉันตีกันเชียงถอยออกไปจนติดกระดานดำ เพราะตัวเล็กกว่า สู้แรงปะทะไม่ได้ เราปักหลักแลกหมัดกันอยู่ตรงนั้นเอง มันต่อยหน้า ฉันล้วงท้องตุ้ยเข้าไปที่ยุ้งข้าวไม่ยั้งมือเหมือนกัน มันตัวงอจุกเสียด แต่ก็ทนทายาทไม่ยอมล้ม มิหนำซ้ำยังกระหน่ำหมัดเข้าโหนกแก้ม และขมับของฉันได้จังๆอีก หมัดหนึ่งของมัน ยัดเปรี้ยงเข้าปากครึ่งจมูกครึ่งของฉันเต็มเหนียว สะท้านไปทั้งตัว เลือดกำเดาไหลโกรก ปากแตกเลือดกลบ หลังติดกระดานดำ ไม่มีทางหลบ อีกหมัดหนึ่งของมันอัดเข้าเต็มเบ้าตาซ้าย ดาวขึ้นเขียวแดงเหลือง ระยิบระยับไปหมด มือฉันไต่ปะปะไปคว้าเอาแปรงลบกระดานดำเข้าพอดี กำไว้เต็มมือมั่นคง แล้วสวิงเปรี้ยงสุดแรงเกิดออกไปอย่างหลับหูหลับตา เสียงดัง โชะ มันร้องเหมือนควายถูกตีแสกหน้า ค่อยๆรูดลงไปกองอยู่กับพื้นห้อง ฉันพยายามเปิดเปลือกตาขึ้นดู เห็นมันนอนหน้าทิ่มอยู่กับกองเลือดสดๆ ใครก็ไม่รู้ไปตามครูนิน ครูพละมาห้ามศึก แกวิ่งพรวดพราดเข้ามาในห้อง พอเห็นคนที่จมเลือดอยู่เป็นใคร แกก็ร้องออกมาลั่นห้องว่า ฉิบหายแล้วละมึง พอดีครูบรรยงถลันเข้ามาอีกคน ก่อนที่ครูนินจะพูดพ่นอะไรออกมาอีก ครูบรรยงสั่งฉันเสียงหนักๆว่า หยก เข้าไปนั่งที่ห้องพักครูใหญ่ก่อนไป อย่าเพิ่งล้างหน้านะ เดี๋ยวครูจะตามไป ฝ่ายครูนิน รีบช้อนร่างของสมเกียรติที่ปวกเปียกอยู่กับพื้นเข้าอ้อมแขน แล้ววิ่งออกจากห้องเรียน รี่ลงบันไดไปชั้นล่าง ปากก็ร้องตะโกนว่า เฮ้ย เรียกรถสามล้อให้คัน เร็วเร็วโวย ตอนเช้าเช้าอย่างนี้ รถสามล้อหาไม่ยาก เพราะมีเข้ามาส่งนักเรียนเจ้าประจำ และส่งครูผู้หญิงหลายคัน ครูนินจัดแจงพาสมเกียรติไปทำแผลที่สุขศาลา ฉันเห็นตอนอุ้มไป มีเลือดไหลโกรกครึ่งหน้า มีแผลตรงหางคิ้ว คงฉกรรจ์น่าดู เพราะฉันสวิงออกไปเต็มแรง ฉันเดินออกจากห้องเรียนที่เกิดเหตุ ไปยังห้องครูใหญ่ซึ่งอยู่ที่หน้ามุกชั้นบนของตัวโรงเรียน ขณะนั้นครูใหญ่ยังไม่เข้ามาในห้อง ฉันนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่งอย่างหวั่นๆ ไม่รู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร คำว่า ฉิบหายแล้วละมึง จากปากของครูนินยังก้องอยู่ในโสตประสาทของฉัน การวิวาทกันถึงขนาดเลือดตกยางออก เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว แต่นี่สมเกียรติยังเป็นถึงลูกชายศึกษาธิการอำเภอ ซึ่งมีอำนาจล้นเหลือเหนือครูในอำเภอนี้ โทษทัณฑ์ที่ฉันได้รับคราวนี้ คงจะไม่น้อยเลย แต่อีกใจหนึ่งฉันบอกตัวเองว่า ฉันไม่ได้เป็นคนผิด สมเกียรติต่างหากที่ผิด ลำดวนกับเพื่อนนักเรียนในห้อง คงจะเป็นพยานให้ฉันได้หลายคน ครูใหญ่กับครูบรรยงเดินเข้ามาในห้อง สีหน้าเคร่งเครียดทั้งคู่ ในมือครูบรรยงมีแปรงลบกระดานถืออยู่ ครูใหญ่เดินไปนั่งที่โต๊ะประจำตำแหน่ง ครูบรรยงลากเก้าอี้ไปนั่งตรงกันข้าม แล้วกวักมือเรียกฉันเข้าไปหา ฉันเดินเข้าไปยืนชิดเท้า เรื่องมันเป็นอย่างไรกัน ครูใหญ่ถามขึ้น เล่าให้ครูฟังซิ ครูต้องการฟังเรื่องจริง ฉันหันไปมองหน้าครูบรรยง ครูพยักหน้าให้น้อยๆ ยิ้มนิดๆ เหมือนจะให้กำลังใจ พอฉันเล่าจบ ครูใหญ่พูดกับครูบรรยงเบาๆว่า หยกเล่าตรงกับที่นักเรียนในห้องบอกเรา เฮ้อ ยังไม่รู้เลยว่าท่านศึกษาจะว่ายังไง คนไหนไม่ผิดเราก็ลงโทษไม่ได้ ครูบรรยงพูดขรึมขรึม ถูกละ จะไปลงโทษคนไม่ผิดได้ยังไง ผมคนหนึ่งทำไม่เป็น แต่ท่านศึกษาคนนี้เป็นยังไงคุณก็รู้นี่นา ครับ พอจะรู้ ครูบรรยงตอบรับ แล้วหันมาทางฉัน หยกออกไปนั่งรอที่นอกห้องก่อนไป เดี๋ยวเรียกแล้วค่อยเข้ามา ฉันคำนับแล้วเดินออกจากห้องครูใหญ่ ที่หน้าห้อง มีนักเรียนหลายชั้นมาจับกลุ่มออกันอย่างใคร่รู้เหตุการณ์ ลำดวนหยุดร้องไห้แล้ว ยืนอยู่แถวหน้าอย่างหงอยๆ เธอคงวิตกแทนฉันเหมือนกัน เพื่อนเพื่อนกราเข้ามารุมล้อมฉันอย่างเป็นห่วงเป็นใย เสียงระฆังเข้าแถวดังขึ้นกังวานไปทั้งโรงเรียน พวกนักเรียนค่อยๆทยอยไปเข้าแถวกันอย่างอ้อยอิ่ง ครูประจำชั้นคนหนึ่ง ออกไปทำหน้าที่ควบคุมการเข้าแถวแทนครูนิน ซึ่งพาสมเกียรติไปเย็บแผลที่สุขศาลายังไม่กลับ ครูใหญ่กับครูบรรยงคงจะพูดคุยความลับกัน จึงให้ฉันออกมานอกห้อง สักครู่ใหญ่ๆ ก็เรียกฉันกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ฉันเดินเข้าไปนั่งลงที่เก้าอี้มุมห้อง จิตใจยังไม่หายหวาดหวั่น เพราะคำว่า ท่าน มันยิ่งใหญ่มีอานุภาพเหนือความรู้สึกของฉันเหลือเกิน ทำให้นึกถึงภาพอันใหญ่โตดุร้ายของยักษ์มาร ข้าราชการบ้านนอก ดูจะมีอำนาจราชศักดิ์เหลือคณะนา อำนาจนี้แผ่รัศมีไปถึงลูกเมียบริวารด้วย ลูกข้าราชการหลายคนเหลิงมาก เป็นคนเกกมะเรก เกเรรังแกคนอื่นตลอดเวลา พวกลูกตำรวจอีกพวกหนึ่ง มีเลวๆหลายคน ยิ่งเจอพวก ไอ้ตี หน้าจืดๆอย่างพวกฉันมันยิ่งข่มเหง เพราะรู้ว่าใครๆก็ต้องกลัวเกรงบารมี ความเป็นลูกตำรวจของมัน คราวนี้ฉันโดนเข้ากับตัวเองอย่างจัง ไม่รู้ว่า ท่าน จะว่าอย่างไรเหมือนกัน นักเรียนเข้าห้องเรียนกันแล้ว เสียงสวดมนต์พร้อมกันดังกระหึ่มไปทั้งโรงเรียน จากนี้ก็จะเป็นเสียงขานชื่อนักเรียนประจำวัน แล้วก็เริ่มเรียนวิชาแรกคือเลขคณิต ใครไม่มีการบ้านส่งหรือทำมาไม่ครบ จะต้องถูกหวดก้นที่หน้าชั้น ฉันจะได้เรียนหนังสือต่อไปอีกไหมหนอ หรือว่าจะถูกไล่ออกเสียตั้งแต่วันนี้ เพราะไปต่อยลูกชายเกเรของท่านเข้า จนเลือดโกรกหน้า มากันแล้วครับ ครูบรรยงหันหน้าจากหน้าต่างห้องบอกกับครูใหญ่ ท่านศึกษามาเอง พาลูกชายมาด้วย ครูใหญ่พลุนพลันออกจากห้องทันที คงลงไปต้อนรับ ฉันคิด ครูบรรยงหันมาทางฉัน แล้วพูดเสียงอ่อนโยนว่า หยก ไม่ต้องกลัวนะ ครูใหญ่กับครูจะรักษาความยุติธรรมเต็มที่ ใครผิดว่าไปตามผิด เดี๋ยวหมดเรื่องหมดราวแล้ว ค่อยไปล้างหน้าใส่ยานะ เอาไว้ให้ท่านศึกษาดูก่อนว่าเราก็เจ็บเหมือนกัน เป็นการป้องกันตัวจริงๆ ครับ เสียงเดินกระแทกส้นเท้า ดังกึง กึง เข้ามาในห้องครูใหญ่ เสียงมันดังสะเทือนเลื่อนลั่นเข้ามาในหัวใจของฉันด้วย ท่านศึกษาธิการอำเภอ เดินอาดอาดนำหน้าคนอื่นเข้ามา สมเกียรติเดินหน้าเซียวซี่ตามหลังมาต้อยๆ ที่หางคิ้วซ้ายมีผ้าสีขาวปิดแผลอยู่แถบยาว หน้าตาส่วนอื่นๆ นอกจากคราบเลือดที่ล้างไม่สะอาดแล้ว ไม่มีริ้วรอยอะไร เพราะฉันต่อยไม่ถึง ผิดกับหน้าฉันที่ปูดเขียวทั้งปาก เบ้าตา โหนกแก้ม และอื่นๆ ท่านศึกษาหันมาจ้องฉันตาแทบถลน ใบหน้าอูม อ้วนแดงก่ำไปตลอดทั้งศีรษะอันล้านเลี่ยน ไอ้นี่เหรอ ที่ทำลูกชายอัว กระผมไม่ทราบว่า ท่านศึกษาทราบเรื่องทั้งหมดแล้วหรือยัง หยก มานี่ ครูใหญ่กวักมือ เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านฟังสิ ฉันเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ครูบรรยงพูดขึ้นว่า ท่านจะฟังเด็กนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ในห้องไหมครับ แต่ทางโรงเรียนได้สอบสวนแล้ว ปรากฏว่าเด็กทุกคนนั้น พูดตรงกับที่หยกเล่ามานี่ แสดงว่าเป็นความจริงตรงกัน เด็กชายหยกป้องกันตัว ป้องกันตัว ท่านตะโกนออกมาเสียงคับห้อง ครูหมายความว่า ลูกชายอัวทำร้ายเขาก่อนอย่างนั้นใช่ไหม ลูกชายอัวผิดใช่ไหม ประจักษ์พยานแสดงอย่างนั้นครับ กระผมไม่ได้ปรักปรำ ครูบรรยงพูดเสียงต่ำๆอย่างข่มอารมณ์ ไอ้นี่ลูกใคร ท่านถาม ปลายหางตาแดงขุ่นมาทางฉัน เด็กในตลาดครับ ครูใหญ่ตอบเอง เป็นเด็กเรียนดี ความประพฤติเรียบร้อย อัวรู้แล้ว อัวเป็นศึกษา ลืออย่าลืม ท่านตวาด แล้วถามอย่างที่ไม่มีใครคาดว่าจะได้ยิน เรื่องนี้ลือว่าใครผิดล่ะ กระผมเห็นว่าเด็กชายหยกไม่ผิดครับ ครูใหญ่ตอบหนักแน่น หมายความว่าลูกอัวผิดเหรอ ท่านจะฟังพยานอื่นๆด้วยไหมครับ เผื่อท่านจะได้พิจารณาเรื่องราวง่ายขึ้นอีก อัวไม่มีเวลา เสียงท่านเขียว แต่ลูกอัวเย็บถึงห้าเข็มเชียวนะโวย แล้วยังต้องเป็นคนผิดอีกเหรอ กระผมลงโทษคนที่ไม่ผิดไม่ได้ แต่คนที่ผิดกระผมยกโทษให้ได้ ท่านศึกษาอึ้ง ไม่กล้าเล่นแง่กับครูใหญ่และครูบรรยงมากนัก เพราะรู้ดีว่าทั้งสองสนิทกับท่านนายอำเภอ อีกสักอึดใจท่านศึกษายกมือขึ้นโบกไปมา พูดว่า เอาละไม่อยากยืดเยื้อ จะว่ายังไงกัน ลูกอัวหน้าตาแหกอย่างนี้ ต้องเสียขวัญเสียเวลาเรียน สุดแต่ท่านจะเห็นควรครับ ครูใหญ่ตอบอย่างสงวนท่าที พ่อแม่มันเป็นใคร เออ เด็กนี่อยู่กับก๋งครับ แก่มากแล้ว ยากจนด้วยครับ ครูบรรยงพูดดักคอออกไปเพื่อตัดปัญหาเรื่องค่าทำขวัญ ท่านศึกษาหายใจฟืดฟาด แล้วโพล่งประกาศสิทธิ์ออกมาว่า ให้มันเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบตีนอัว แล้วขอโทษลูกชายอัวเสียด้วย ครูใหญ่หันมองตาครูบรรยงเหมือนจะหารือ ครูบรรยงพูดออกมาเบาๆว่า ครับ ผมจะลงไปหาดอกไม้เอง ท่านศึกษานั่งหน้าบึ้งตึง ส่วนสมเกียรติหน้าซีดเผือด เมื่อสบตากับฉัน เขาเมินหน้าไปอีกทางหนึ่งทันที อีกชั่วครู่ ครูบรรยงกลับเข้ามาในห้อง ในมือมีดอกบานชื่น ดาวเรือง และบานไม่รู้โรย เดินไปที่โต๊ะหมู่บูชามุมห้อง หยิบธูปกับเทียนดอกเล็กมารวมเป็นกำ แล้วเอายางวงรัดไว้ เดินมาที่ฉัน เอื้อมมือแตะไหล่ให้ลุกขึ้น ยื่นกำดอกไม้มาให้ ฉันเห็นมือของครูสั่นนิดๆ ครูใหญ่เดินเข้ามาที่ฉัน จูงแขนให้มาอยู่ตรงหน้าท่าน ที่นั่งเอเต้รอการกราบตีนอยู่ หยก ครูใหญ่พูดเสียงหนักๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ ครูได้สอบสวนพยานทุกคนแล้ว และสมเกียรติก็ไม่คัดค้านความจริงทั้งหมด ครูเห็นว่าหยกทำไปนั้นเป็นการป้องกันตัว ไม่ผิด แต่ครูต้องการให้หยกกราบขอโทษคุณพ่อของสมเกียรติ เขาย่อมเกิดความทุกข์กังวลในความเจ็บป่วยของลูก หยกก้มลงกราบท่านเสีย เพื่อท่านจะได้สบายใจ และไม่ถือโทษโกรธเคืองต่อไปอีก อ้าว ก้มลงกราบ ฉันคุกเข่าลงแทบเท้าของท่านศึกษา ผู้ทรงอำนาจ ดอกไม้ในมือสั่นระริกด้วยความขมขื่น ฉันไม่ผิด แต่ต้องกราบตีนขอโทษเขา ฉันก้มหน้าผากลงจดกับมือที่ถือดอกไม้ มือที่ไม่ได้พนม ฉันค่อยๆลุกขึ้นยืน ครูใหญ่รับกำดอกไม้ในมือฉันไปโยนโครมลงบนโต๊ะ อย่างไม่แยแสสายตาและความรู้สึกของท่าน แล้วจูงฉันไปยืนตรงหน้าสมเกียรติ พูดขึ้นว่า หยก ถึงแม้ว่าหยกจะป้องกันตัว ไม่ผิด แต่ได้ทำให้สมเกียรติเขาบาดเจ็บ และต้องเสียการเรียน ขอโทษเขาเสีย และจะได้เป็นมิตรกันต่อไป อ้าว พูดสั้นๆก็พอ ขอโทษ ฉันหลุดคำพูดออกไปอย่างยากเย็น แม้ว่ามันจะสั้นเพียงสองพยางค์เท่านั้น ขอโทษ ท่าน ลากแขนลูกชายผลุนผลันออกไปจากห้อง คงเจ็บอายไม่น้อยเหมือนกัน ที่ไม่สามารถสำแดงเดชได้เต็มอัตราที่โรงเรียนนี้ เดินลงส้นออกไป โดยไม่ยอมรับไหว้ใครเลย ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มันรินไหลลงมาจนเผาร้อนไปทั้งสองข้างแก้ม หยก ไม่ต้องเสียใจ บางครั้งเราต้องยอมรับความขมขื่น ทั้งๆที่เราไม่ผิด เขาเป็นเจ้านาย เขามีอำนาจ ลืมเสีย ชีวิตของคนจนอย่างเรา ยังต้องได้พบความอยุติธรรมอีกมากนัก ครูบรรยงตบเบาๆที่ไหล่ของฉัน ไป ครูจะทำความสะอาดแล้วใส่ยาให้ เย็นนี้ครูจะไปส่งที่ตลาด จะได้อธิบายให้ก๋งฟังว่าหยกไม่ผิด